พระอธิการบรรจงภัทรเมธีเจ้าอาวาสวัดหัวฝายตำบลช้างคลานในตัวเมืองเชียงใหม่ได้เดินสำรวจพระธาตุเจดีย์อายุเก่าแก่กว่า 400 ปีค่ะภายในวัดหลังเกิดแผ่นดินไหวช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแรงสั่นสะเทือนวัดได้ที่ 4.1 ศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ความลึกลงไปเพียงแค่ 2 เมตรเท่านั้นนะคะทำให้ประชาชนรู้สึกได้หลายอำเภอรวมทั้งพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่แรงสั่นสะเทือนทำให้เจ้าอาวาสวัดค่ะถึงกับสะดุ้งตื่นเหมือนกับพี่น้องประชาชนหลายๆบ้านเลยนะคะเหมือนมีรถบรรทุก มาทุบตึกเลยค่ะ
อ๋อ
จึงรีบเดินออกไปดูที่พระธาตุเจดีย์ในทันทีโชคดีค่ะที่ยังอยู่และไม่พังลงมาและช่วงสว่างก็ได้ไปเดินสำรวจอีกรอบก็พบว่ามีรอยแยกค่ะที่ใช้สลิงยึดไว้มานานถึง4เส้นขยายรอยแยกจนอ้ากว้างมากขึ้นจนมองเห็นได้ชัดนะคะจนลวดสลิงที่ยึดไว้เนี่ยเส้นบนสุดค่ะดึงตัวโดยเฉพาะเรือนธาตุนะคะทางด้านทิศใต้รอยแยกน่าจะเกิน5เซนติเมตรและเชื่อว่าหากไม่มีสลิงยึดไว้ก็น่าจะพังถล่มลงมาแล้วค่ะเนื่องจากรอยแยกยาวลงมาถึงด้านล่างทั้งสองด้านขณะนี้ทำได้เพียงห้ามไม่ให้ประชาชนหรือว่าพระภิกษุสามเณรเข้าไปใกล้บริเวณฐานพระธาตุเจดีย์วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสำรวจอีกรอบเพื่อประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยค่ะ